เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้ หลวงพ่อสิงห์ถ้ำป่าไผ่ จะได้มาอ่านหนังสือ นิทาน ทางเมืองเหนือให้ฟัง การอ่านเป็นภาษาภาคกลางนี้ ผิดตกบกพร่องไปยังไงบ้างก็ขออภัยต่อท่านผู้ฟังทั้งหลาย ด้วยนะ มีผู้ชายคนหนึ่ง ฝันใกล้ที่จะสว่างว่า ได้มียมทูตมาหา จะมาเอาชีวิตไปสู่ปรโลก ยมทูตนี่ตัวท่านใหญ่นะ สูงประมาณบ้านสองชั้นนะ ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา เทวทูตยังไม่ทันจับ ก็ เลยโดดลงเรือนแล้วก็ วิ่งจนสุดฝีเท้า ไปวัด ตามนิทานก็ว่าไปที่องค์พระพุทธเจ้า องค์พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสถามว่า มาณวะ ท่าน วิ่งอะไรมาตะลีตะเลือกน้อว่างั้นนะ เขาก็นมัสการ กราบทูลว่าข้าแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าฝันว่ายมทูต มาหา จะมารับเอาไปเมืองผีแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าก็กลัวต่อความตายจึงได้ รีบกระโดดลงเรือนวิ่งมา วัดนี่แหละพระเจ้าข้า ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดเป็นที่พึ่ง แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าข้า องค์พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน เขาก็เลยนมัสการ ทูลถามว่า ตนเป็นที่พึ่งของตนนั่นมันเป็นยังไงเนาะพระพุทธเจ้าค่ะ จะให้ข้าพระองค์นี่ไป หลบอยู่ที่ไหนเนาะ ทำยังไงเนาะ จะพ้นจากความตายนี่พระพุทธเจ้าค่ะ องค์พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ทานศีลภาวนาเป็นที่พึ่ง แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ตั้งใจทำคุณงามความดี ถ้าความดี มี อยู่กับเราแล้วเราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐ ให้ตั้งใจจะทำความดีต่อไปข้างหน้า นึกถึงความดีที่ทำมาแล้ว และตั้งใจทำความดีในปัจจุบันนี้ ถ้าทำจริงๆ ถ้าความดีเต็มแล้วก็จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ผู้ชายคนนั้นก็กลัวตาย ก็เลยไม่กลับบ้าน อยู่ที่วัดนั่นแหละ กวาดวัดล้างส้วมล้างถ้วยโถโอชามนะ แล้วก็ให้ข้าวหมาข้าวไก่ ช่วยเก็บข้าวเก็บของ ทำวัดสวดมนต์ภาวนารักษาศีล อยู่ที่วัดนั้น พอถึง7 วัน ก็คิดถึงบ้านมากๆ ก็เลยขอ ลาองค์พระพุทธเจ้าเพื่อกลับมาบ้าน องค์พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อย่าลืมนะ ให้สร้างความดีเข้าไว้ ความดีเท่านั้นนะ จะเป็นที่พึ่งของเธอ ทั้งเมื่อมีชีวิตอยู่ และเมื่อตายไปแล้ว เขาก็ออกเดินทางกลับบ้าน ขณะที่เดินมานั่นก็มาเห็นต้นไม้โพธิ์ต้นหนึ่ง มีกิ่งยาวยื่นออกมามาก ถ้าไม่มีอะไรมาประคับประคองไว้ก็คงจะหัก จะเสียในวันหนึ่งแน่นอน เวลาลมมาพัดแล้วก็คงจะหักลง เขาก็คิดว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่องค์พระพุทธเจ้า ประทับที่ใต้ร่มเงาแล้ว ก็ได้ตรัสรู้เป็นองค์พระพุทธเจ้าเป็นไม้ชนิดนั้น ก็ควรที่เราจะหาไม้มา เพื่อประคับประคองเอามาค้ำมายันไว้ เขาก็ไปเสาะหาไม้มาค้ำไว้ เดินทางไปอีกก็ไปพบปลามันติดอยู่ในบวกน้ำ คือว่า น้ำมันจวนจะแห้งไม่แห้งแหล่เนี่ยนะ ปลามันก็ดิ้น เวลาแดดออกมามันก็ร้อน มันก็จะตายไม่ตายแหล่ ก็มันก็มีอยู่หลายตัว เขาก็มาเกิดความเอ็นดู มีความสงสารมาก มีเมตตาเกิดขึ้นในจิตในใจ ว่าโอ๋หนอปลาเนี่ย ถ้าเราไม่มาเจอนะ อีกไม่กี่วันก็ตาย อยู่ที่นี่แหละ จำเราจะ ยกได้พายไปปล่อยที่มีน้ำที่อุดมโน้นเถอะ ว่างั้น เขาก็เลยไป เอาปลานั่นออกจากน้ำ ที่นั่น แล้วก็เอาไปปล่อยที่ น้ำเยอะๆ ขอให้พวกเธอมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืนนะ ว่างั้นนะ แล้วเขาก็เดินต่อไปอีก ทีนี้ก็ไปเจอบ่อน้ำจึมทราย คือน้ำที่มันเป็นลำห้วยอ่ะ เขาขุดทรายลงไปแล้วก็มีน้ำซึมออกมา คนเดินทางไปมาก็จะได้ดื่ม ล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นเนี่ย เป็นที่ดื่มกินแห่งคนทั้งหลาย แต่ว่าน้ำบ่อจึมทรายที่นั่นน่ะ มีวัวมีควายแล้วมันมากิน <laughs> ด้วย พอมากินมันก็มาย่ำมาถ่ายมูลเข้าไว้เนี่ย ก็สกปรกโสโครกกินไม่ได้แล้วอ่ะ เขาก็เลยว่าโอ๋หนอ ใครไปใครมาหิวหิวเนี่ยไม่ทันได้กินเนี่ย จะต้องมาขุดบ่อน้ำใหม่ จะต้องมาล้างน้ำเสียเวลานะ เราจะทำสงเคราะห์คนทั้งหลายก่อนเนาะ ว่างั้น แกก็เลยขุดบ่อน้ำ ล้างให้สะอาดสะอ้าน เอาหินเข้ามาวางไม่ให้ข้างๆมันเกลื่อนลงมานะ น้ำก็ไหลออกมาใสแจ๋ว เพื่อไม่ให้วัวควายเข้า แกก็เอาไม้มาล้อมรั้วกันวัวกันควาย แต่คนเข้าไปได้นะ หาบอกไม้มาคร่อมไว้ให้คนตักกินโดยสะดวก วัวควายก็เข้าไม่ได้ เรียบร้อยแล้วแกก็ดีอกดีใจก็เดินไปอีก ทีนี้นะ มาถึงที่ที่หนึ่ง มันเป็นแม่น้ำแต่ไม่กว้างเท่าไหร่นะ แต่คนข้ามไปข้ามมาลำบากอ่ะ เป็นผู้ชายก็ต้องถลกขากางเกงขึ้น เป็นผู้หญิงก็ต้องดึงผ้าถุงขึ้นมา ยักแย่ยักยันนะ ถ้าว่ามือเปล่าก็คอยยังชั่ว ถ้าทีนี้ถ้ามีของแบกมาด้วย หิ้วมาด้วยก็ลำบากเนี่ย แกก็มานึกว่า โอ๋หนอ ที่นี่คนไปคนมาไม่ขาด แต่ว่าลำน้ำเนี่ยมันน่ารำคาญนะ ทั้งเขาทั้งเรา ไปยากมายาก ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้สูงใหญ่แล้วก็ยาวพอสมควร ถ้าเราปั้มต้นไม้ต้นนี้นะ ฟันต้นไม้ต้นนี้แล้ว พอมันล้มลงมามันก็จะพาดพอดีพอดีกับลำน้ำนี้ เขาก็เลยตัดสินใจฟันต้นไม้ต้นนั้นให้ล้มลงมาพาดไว้พอดีพอดี คนไปก็สะดวก คนมาก็สะดวกสบาย ใต้ขอนไม้นั้นแทนสะพานนะ ทีนี้เขาก็เดินมา เดินมาจนมาถึงบ้าน ก็มา เห็นเทวทูตคอยอยู่ที่บ้านนะ เขาก็รีบกลับหลังหันแล้ว วิ่งตะลีตะเลือกไปที่วัดอีก ไปกราบองค์พระพุทธเจ้า ด้วยตัวสั่นงันงกกลัวตายนะ อง <coughs> ค์พุทธเจ้าก็ตรัสว่า มาณวะเอ๋ย อุปฆาตกรรมของเธอนะ ตอนนี้ได้ระงับดับไปแล้ว พ้น7 วันแล้วก็ยมทูตเขาก็จะกลับไป เขาไม่เอาแล้ว เขายังไม่เอาไปหรอกนะ การมาเอาชีวิตของเจ้าเนี่ย เพราะเจ้าทำความชั่วไว้ในชาติก่อนและฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตอนนี้เจ้าก็ได้ทำบุญไว้มาก สร้างคุณงามความดี ดังที่ว่ามาแล้วนั้น ความดีก็คุ้มครองเจ้าไว้ บุญที่ได้อุปถากพระรัตนตรัยก็ดี ได้สร้างไม้ค้ำ ไม้สลีมหาโพธิ์ก็ดี บุญที่ได้ปล่อยปลา สร้างบ่อน้ำ สร้างสะพานให้เป็นทานก็ดีเนี่ย จะทำให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป จนกว่าจะหมดอายุขัยอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นนะ หลังจากนั้นมาบุคคลผู้ใดทางเมืองเหนือนะ ถ้าว่าเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ทานอาหารไม่อร่อยนะ ทำงานไม่ไหว ไข้น้อยหนาวจอยนะ เป็นเมื่อยเป็นล้าไม่มีกำลังวังชาเนี่ย 3 วันดี 4 วันไข้ เขาก็จะทำพิธีสืบชะตากัน เป็นโบรมโบราณสืบๆตามๆกันมา โดยการไปหาไม้นะ ไม้ที่จะค้ำต้นไม้สลีเนี่ยนะ เอามา บางคนก็เอามา 3 บางคนก็เอามา 4 แล้วก็เอามาประชุมกันไว้ เอาเท้ามันแบะออกมานะ แล้วไม้ค้ำน้อยอีก เอาเท่าอายุหรือเลยอายุออกมาอีก เท่านั้นเท่านี้ปีนี่ ถ้าทำเป็นคณะก็ 120 นะ ก็ไปหาไม้ที่จะมาทำสะพานอีก ไม้ทำสะพานนี่ก็เอาไม้รวก ไม้ซางนะ ไม้ไผ่นะ มา 2-3 อันแล้วก็เอาสลักเข้าใส่ เอาเป็นแพทำเป็นสะพานน่ะ เอาบอกน้ำมาใส่ไม้ ใส่น้ำ มีบอกข้าวบอกน้ำ มีเขาเอาฝ้ายมาถักบุหรี่หมาก เอามาไว้ เตรียมไว้ แล้วก็มีหม้อใหม่ เสื่อใหม่ หมอนใหม่นะ เครื่องครัวเนี่ย เป็นหม้อแกงอะไรนี่ก็ทำใหม่มาไว้ มีที่นอนหมอนเสื่ออะไรเตรียมไว้ แล้วก็นิมนต์พระมาสวด มาสืบชะตาให้ ในงานสืบชาตานี่ พระก็จะเอาธรรมอุณหสวิชัยสูตรมาเทศน์ เป็นคัมภีร์ลานา ในธรรมผูกนั้นก็มีเนื้อเรื่องว่าเมื่อองค์พระพุทธเจ้ายังประทับอยู่ที่หินปัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก เพื่อโปรดพระพุทธมารดาอยู่นั้น พระอินทร์ก็ได้ไปอุปัฏฐากเฝ้าองค์พระพุทธเจ้า ณ กาละครั้งนั้นก็ยังมีเทวบุตรองค์หนึ่ง ที่ชื่อว่าสุปฏิเทตะเทวบุตร มีเคราะห์กรรมมาก จะต้องล่วงลับดับขันธ์จากชั้นฟ้า ภายใน 7 วัน มีอากาศจารีไปถึงไปเห็น ไม่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ไปฟังธรรม แต่วิมานก็เหี่ยวแห้งแล้ว เศร้าหมองแล้ว จะตายแล้ว ยังไม่รู้ตัว ก็เลยไปเตือนสติ พอเตือนสติเขาก็รำลึกนึกได้ว่า โอ๋หนอ เรานี่จะตายจริงๆ นี่นะ แล้วก็ตายจากเมืองฟ้านี่แล้ว จะต้องไปตกนรก จะต้องมาเกิดเป็นสัตว์อีกหลายอย่าง ก็เลยตกใจกลัวนะ ก็เลยขอพระอินทร์นำไปเฝ้าองค์พระพุทธเจ้าเพื่อโปรดให้ความช่วยเหลือ องค์พระพุทธเจ้าก็เลยพิจารณาด้วยพระพุทธญาณว่า ถ้าจะเทศน์พระอภิธรรมหรือธรรมะอื่นๆ นั้น เทวบุตรคนนี้เนี่ย องค์เนี่ยจะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ จะไม่สามารถจะพ้นจากกรรมจากเวรที่สร้างไว้ได้ พระองค์ก็เลยเทศน์อุณหสวิชัยสูตรให้ฟัง ก่อนที่จะเทศน์นั้นนะ องค์พระอู่พระอินทร์ก็ถามว่า เพราะอะไรเทพบุตรองค์นี้ เมื่อตายไปแล้วจากเทวดาจะได้ไปเกิดอยู่ในอเวจีมหานรก แล้วก็จะต้องได้มาเกิดเป็นเต่า เป็นรุ้ง เป็นแร้ง เป็นหมู เป็นหมา เป็นคนหูหนวกตาบอด จากท้องแม่ออกมา ได้รับเสวยกรรมทุกข์ลำบากเหลือเกิน องค์พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสเทศนาว่า มหาบพิตรผู้เป็นจอมแห่งเทพทั้งหลาย เทวบุตรองค์นี้นะ เมื่อเกิดเป็นคนสมัยก่อนโน้น ได้ฆ่าพ่อแม่ของนก เอาลูกนกไข่นกมากินเป็นอาหาร ทำให้นกทั้งหลายได้พลัดพรากจากกัน พ่อแม่ได้พลัดพรากจากลูก จากไข่ของมัน กรรมวิบากอันนั้น จึงจะต้องไปเกิดเป็นเต่า อีกประการหนึ่ง ในสมัยเมื่อไปเกิดเป็นคน เมื่อก่อนโน้นนะ เขามีอาชีพเป็นนายพราน วันดีไม่ละ วันพระไม่เว้น วันเกิดวันอะไรไม่ถือละ ไม่ได้ให้ทาน ไม่ได้รักษาศีล ไม่ได้ภาวนาสักครั้ง เพราะบาปทำมามากเกินไป จึงจะได้ไปเกิดเป็นรุ้งเป็นแร้ง เพราะเหตุนั้น อีกประการหนึ่ง ที่เขาจะได้ไปเกิดเป็นหมูนะ เพราะชาติก่อนอีกชาติหนึ่ง เมื่อเป็นคนอยู่ได้เอาข้าวลีบมาผสมกับข้าวที่มันเป็นเมล็ดดีเนี่ย ปนๆ กันให้ได้ปริมาณมาก แล้วไปสวน ไปใส่คุใส่กระแป๋งขายให้ผู้อื่น เขาจึงจะต้องไปเกิดเป็นหมูนะ ที่ได้เอาข้าวไม่ดีไปผสมข้าวดีขายให้คนอื่น ต้องไปเกิดเป็นหมู เพราะเหตุอันนั้น ที่นี้ที่จะได้ไปเกิดเป็นหมาก็เพราะว่าเขามีมานะทิฐิ หัวแข็ง หัวดื้อ ไม่เคารพพระรัตนตรัย ไม่เคารพบิดามารดา ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เป็นผู้อกตัญญู ไม่เคารพนับถือคนที่มีศีลมีธรรม คนที่มีความรู้ สัตบุรุษ ปรามาสด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ จึงจะทำให้เขาไปเกิดเป็นหมาด้วยเหตุอันนั้น ทีนี้ที่จะไปเกิดเป็นคนหูหนวก ตั้งแต่ในท้องของแม่ออกมานั่นก็เพราะเมื่อไปเกิดเป็นคนอยู่นั่น ได้ไปที่โรงทาน โรงธรรมที่พระกำลังเทศน์ธรรม คนทั้งหลายกำลังฟังธรรมอยู่ ก็ได้เข้าไปสู่สมาคมนั้น แต่ว่าไม่มีความเคารพนับถือ ไม่เกรงใจผู้เทศน์ผู้ฟัง ก็ไปพูด พูด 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 กวนเสียงธรรมะ จนคนฟังธรรมไม่รู้เรื่อง เขาจึงจะได้ไปเกิดเป็นคนหูหนวกตั้งแต่ท้องแม่ออกมา เพราะกรรมอันนั้น อีกประการหนึ่งที่จะต้องเกิดมาเป็นคนตาบอดแต่ท้องแม่ออกมาก็เพราะว่า เวลาเห็นเขาทำคุณงามความดี เห็นสมณะชีพราหมณ์มาขอทาน มาบิณฑบาต เห็นคนอนาถา คนพิกลพิการมาเนี่ยนะ มาในบ้านนะ เขาก็กลัวจะเสียข้าวเสียของ กลัวจะเปลืองเงินเปลืองทอง เห็นก็ทำเป็นไม่เห็นนะ หลบเข้าไปอยู่ในบ้าน หันหน้าไปทางอื่น หันหลังให้ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำบุญให้ทาน เห็นก็ทำเป็นไม่เห็น เพราะจิตใจที่ไร้มนุษยธรรมเนี่ยนะ ไร้เมตตา ไร้กรุณาเนี่ย จะต้องทำให้เขาไปเกิดเป็นคนตาบอดตั้งแต่ท้องแม่ออกมา ส่วนว่าธรรมเทศนาอันจะระงับดับทุกข์ของเทวบุตรตนนั้นก็คือธรรมอุณหสวิชัยสูตร ที่องค์พระพุทธเจ้านำมาเทศน์ ซึ่งมีข้อความว่า อัตถิอุณหิสวิชโย ธัมโมโลเกอนุตตโร อย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งแปลเป็นบางตอนให้ฟังดังต่อไปนี้ สุทธสีลังสมาทายะ ท่านจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ธัมมังสุจริตังจเร ท่านจงทำแต่คุณงามความดีอย่างเดียว ตัสเสวะอานุภาเวนะ โหตุเทโวสุขีสทา โดยอานุภาพของคุณงามความดีที่ท่านตั้งใจทำนั่น เทวดา ท่านจะมีความสุขตลอดไป เมื่อเทพบุตรองค์นั้นได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผล พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ เป็นผู้ตกสู่กระแสแห่งพระนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ธรรมผูกนี้เขาก็เลยเอามาเทศน์สืบชะตาคนทั้งหลาย แต่เป็นภาษาบาลีนะ ผู้เทศน์ก็เทศน์เป็นภาษาบาลี ผู้สวดก็สวดเป็นภาษาบาลี แต่ไม่ได้แปลกัน ก็รู้สึกว่าได้ผลดีอยู่บ้างนะ เพราะว่าญาติโยมทั้งหลาย เมื่อได้สืบชะตาแล้วก็เกิดกำลังใจนะ กินข้าวลำน้ำลงนะ บางคนก็หาย เมืองเหนือนี่ว่าไม่ว่าใครๆ แล้วถ้าป่วยเขาก็เอาเนี่ยไปเทศน์ ไปสืบชะตาไปสวดต่อนามกันเนี่ย ทำกันเป็นประจำ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงรายนะ สืบชะตากันอย่างนี้ ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้กิน ให้ทานอาหารได้อร่อย <laughs> ถ้าเราเอามาแปลเป็นภาษาให้ฟังจริงๆ แล้วก็เป็นอารมณ์พระโสดาบันนะ สุทธสีลังสมาทายะ จงสมาทานศีลให้บริสุทธิ์ การรักษาศีลบริสุทธิ์ก็มีแต่พระอริยเจ้าเท่านั้นจะรักษาได้เนาะ ปุถุชนคนเราธรรมดาก็ผิดเช้าผิดเย็นนะ สมาทานศีลไปถึงบ้านแล้วก็ไม่เหลือสักข้อ บางครั้งก็เหลือข้อสองข้อ บางคนก็เหลือข้อเดียว บางคนก็เหลือสามข้อเนาะ ข้อกาเม บางคนก็เหลืออยู่ บางคนก็เหลือข้อมุสาวาท บางคนก็เหลือข้ออทินนา แต่บางคนก็ไม่เหลือสักข้อเลยนะ แต่ว่าเป็นพระอริยเจ้าแล้วนี่ เขาจะรักษาศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ผิดศีลเอง ไม่ใช้คนอื่นให้ผิดศีล เห็นคนอื่นผิดศีลก็ไม่ยินดีด้วยเนี่ย เทวบุตรท่านก็กลัวนรกอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้วว่าจะตกนรก แล้วจะต้องไปเกิดในที่ลำบาก ก็เลยจิตใจก็รับเอาศีลเขาเต็มเป่าเนาะ เลยเป็นศีลพระอริยเจ้าขึ้นมา นอกจากนั้นแล้วก็จงทำแต่ความดีเนี่ย ธัมมังสุจริตังจเร เมื่อเราไม่มีความชั่วก็ทำแต่คุณงามความดีก็คือไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกวัน นึกถึงความตาย นึกถึงพระนิพพานเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน ถ้าเราตายเราก็ขอไปนิพพานแห่งเดียวอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นผู้ทรงอนุสติหก อันเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันได้ ดังลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อท่านพูดไว้เป็นคำคล้องจองให้จำได้ง่ายว่า มีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่ง หมั่นรำพึงถึงความตาย ศีลไม่ให้ขาดหาย ชาตินี้ถ้าตายเข้าไปนิพพานแห่งเดียว พระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระพุทธเจ้ามีตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าผู้ใดเอามาแค่หกอย่างนี้นะ ชีวิตจะมีแต่ความสุขสดชื่นสมหวัง ครอบครัวก็มีความสุข สังคมก็มีความสุข ถ้าทุกๆคนได้เหมือนกันหมด โลกนี้ทั้งโลกก็ไม่มีเวรไม่มีภัย มีแต่ความสงบร่มเย็นนะ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็เป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติกรรมฐาน หมั่นรำพึงถึงความตายเนี่ยก็เป็นมรณานุสติกรรมฐาน ถ้าตายเข้าไปนิพพานก็เป็นอุปสมานุสติกรรมฐาน ถ้าไม่ตายจะรักษาศีลให้ครบถ้วน อันนี้ก็เป็นศีลานุสติกรรมฐาน อยู่ในอนุสติ 10 เอามาแก้หกอย่างนี้ ถ้าว่าคนที่มีเชื้อแห่งคุณงามความดี หวังพ้นทุกข์จริงๆ ต่างคนก็ต่างทำได้ พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อวัดท่าซุงท่านเทศน์ ท่านโปรดโยมญาติโยมทั้งหลาย มีศีลมีธรรมมีกรรมฐานกันนี่หลายๆแสนคน เป็นที่น่าชื่นใจว่า พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ที่ทรงศีลทรงธรรมเนี่ย ท่านเกิดมาแต่ละชาติแต่ละองค์เนี่ยนะ มีคุณอนันต์หาที่สุดไม่ได้ ไม่สามารถที่พวกเราจะบรรยายได้ว่ามากมายขนาดไหน ทั้งเมืองเหนือ เมืองใต้ อีสาน ภาคกลาง ภาคทางใต้ ทาง โน่นน่ะนะ ถึง <laughs> กับภูเก็ต สงขลาอะไรนี่นะ พระสุปฏิปันโนมีทั่วทุกภาค ท่านก็มาชักชวนญาติโยมทั้งหลายบำเพ็ญทานศีลภาวนา ให้เห็นคุณค่าของชีวิตที่มันยังเหลืออยู่ พยายามสร้างความดีหนีความชั่ว สุทธสีลังสมาทายะ ตั้งใจรักษาศีล ธัมมังสุจริตังจเร ชักชวนให้ทำแต่คุณงามความดี แล้วก็ชักชวนให้บำเพ็ญภาวนาเพื่อพ้นทุกข์พ้นภัยในวัฏสงสาร พวกเราทั้งหลายได้ฟังได้ยินแล้วทั้งผู้พูดผู้ฟัง ก็จงอย่าได้ตั้งอยู่ในความประมาท พยายามรีบเร่งแก้ไขตัวของเรา เหมือนเทวบุตรสุปฏิสิตะนั้น ท่านพยายามแก้ไขไปเฝ้าองค์พระพุทธเจ้า เมื่อฟังแล้วก็ไม่ให้ทะลุหูซ้าย ย้ายไปออกหูขวา ทะลุหูขวา ออกหูซ้าย ฟังแล้วเอาเก็บเข้าไปไว้ในใจ นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็ได้รับผลสูงสุด คือว่าพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ จุติเดี๋ยวนั้น เกิดเดี๋ยวนั้นนะ พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อว่านะ เป็นเทวบุตรต่อ แล้วก็จะต้องไปนิพพานในสมัยพระศรีอริยเมตไตรโน้นเนี่ยนะ <laughs> ไม่ลงแล้ว ไม่ลงข้างล่างแล้ว ไปแต่ข้างบนอย่างเดียว <coughs> ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เทพพรหมทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาล จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้พูดผู้ฟังทั้งหลาย พ้นจากทุกข์โศกโรคภัยในวัฏสงสาร ได้เข้าถึงซึ่งความดับทุกข์คือพระนิพพานในชาตินี้ ทุกถ้วนหน้าด้วยเถิด ขอเจริญพร